สมพักชัยจันทร์ผู้ประกอบการกลุ่มพัฒกิจสมุนไพรผู้ผลิตแชมพูสระผมสมุนไพรที่มีส่วนผสมจากผิวของมะกรูดกำลังได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานมากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการกลุ่มพัฒกิจสมุนไพรของสมพักชัยจันทร์ใช้กรรมวิธีการผลิตตามแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้รับการสืบทอดมาแต่ผลผลิตที่ได้ไม่สามารถตอบโจทย์การนำสมุนไพรมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพส่งผลให้ผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นและผลิตภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรจนกระทั่งตัดสินใจเข้าร่วมการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการตามโครงการพัฒนาเครือข่ายวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพร
ก่อนที่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เข้ามา พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มพันธกิจสมุนไพร เราเจอปัญหา การยอมรับในเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์ แต่หลังจากที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เข้ามาดูแลแล้วก็เก็บตัวอย่างไปตรวจหาเชื้อ เราก็ได้รับการ กรวดแล้วก็ คุณภาพของแชมพูสมุนไพรเนี่ยผ่านมาตรฐานของกระทรวง
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรจากผู้ประกอบการภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือผลิตภัณฑ์ OTOP มีจุดเด่นจากการนำภูมิปัญญาชาวบ้านและทรัพยากรของประเทศมาแปรรูปสร้างสรรค์ให้เกิดมูลค่าเชิงเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแต่อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรที่ผลิตโดยผู้ประกอบการนั้นยังขาดข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้านคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์หรือปัญหาคุณภาพเครื่องสำอางที่ยังไม่ได้มาตรฐานตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขและรวมถึงปัญหาผู้ประกอบการยังขาดทักษะและความรู้การผลิตตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตดังนั้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สำนักเครื่องสำอางและวัตถุอันตรายและสถาบันวิจัยสมุนไพรจึงได้ดำเนินโครงการพัฒนาเครือข่ายวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนด้านเครื่องสำอางสมุนไพรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพเครื่องสำอางสมุนไพรให้มีคุณภาพปลอดภัยและยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์สู่ Smart Product โดยสนับสนุนองค์ความรู้และเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการในการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์สนับสนุนการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการในการแข่งขันสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะเข้าไปสนับสนุนองค์ความรู้และเทคโนโลยี ประเมินสถานที่ผลิต พัฒนาสูตรตำรับ และตรวจสอบคุณภาพให้กับผู้ประกอบการ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับ ผู้ประกอบการจะมีความรู้และเทคโนโลยีสำหรับการปรับปรุงพัฒนากระบวนการผลิต ผลิตภัณฑ์นั้นก็จะมีคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยต่อผู้บริโภค
สมพักชัยจันทร์ผู้ประกอบการกลุ่มพัฒกิจสมุนไพรผู้ผลิตแชมพูสระผมสมุนไพรมะกรูดและอัญชันเป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาเครือข่ายวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรทำให้ได้รับคำแนะนำและเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมตลอดจนได้รับการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ตามข้อกำหนดพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขให้ผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพความปลอดภัยส่งผลให้ขณะนี้ผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพรของกลุ่มพัฒกิจสมุนไพรซึ่งมีสมพักชัยจันทร์เป็นผู้ดูแลได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคในวงกว้างถึงคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์จนทำให้มียอดขายเพิ่มมากขึ้นและสามารถส่งออกผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพรไปจำหน่ายยังต่างประเทศได้อีกด้วย